สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างวัดนะครับจาก ช่อง nakhonsum Channel นะครับแล้ว อ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีนะ ทุกคนก็คงจะจำได้นะครับว่าปั๊มลมตัวนี้ที่ผมทำนะครับจากคอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็ ถังเปล่าของถังลมนะครับเป็นการ ดี ไอ วาย นะครับดัดแปลงใช้งานไม่ใช้งานนะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ได้มารีวิวเหมือนเดิมนะครับพอดีมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งเขา คอมเมนต์มาเขาบอกว่าเขาอยากจะทราบ วิธีการต่อ อ่าแต่ผมถามเขาไปว่าวิธีการต่อเนี่ยหมายถึงอ่าต่อระบบท่อหรือ อ่าระบบไฟฟ้านะครับวงจรของคอมเพรสเซอร์นะ อ่าแต่วันนี้ผม คิดว่าน่าจะเป็น อ่าระบบวงจรไฟฟ้านะครับบางคนที่ได้คอมเพรสเซอร์มาฮะอาจจะได้เป็นคอมเพรสเซอร์ตัวเปล่าๆมานะครับ ไม่มี อ่าพวก รีเลย์ หรือพวกอ่า overload มาด้วยเข้าไปสั่งซื้อมาต่างหากอาจจะต่อไม่ถูกนะฮะ วันนี้ก็เลยจะ มาทำคลิปนะครับ อ่าคร่าวๆง่ายๆนะครับสั้นๆดูว่าอ่าเรามีวิธีการต่อยังไงไม่ยากนะครับวิธีการต่อ ก็จำลอง มาจากตู้เย็นเลยนะฮะ ว่าเขาทำงานกันยังไง เดี๋ยวเรา อ่ามาเริ่มเลยฮะสมมุติเราซื้อคอมเพรสเซอร์มือสองมานะครับ อ่าอาจจะไม่มีรีเลย์ไม่มี overload นะครับไม่มียังไงเดี๋ยวเรา อาจจะมาอย่างนี้นะฮะ เราจะถอดอุปกรณ์ออกก่อน นี่นะ อยู่อย่างนี้ เป็นคอมเปล่าๆมาอย่างนี้ คอมเปล่าๆอย่างนี้มาใช้งานได้ไหม ถามว่าใช้งานได้นะฮะแต่ แต่วิธีการต่อมันอาจจะต้องค่อนข้าง ระวังซับซ้อนนิดหนึ่งนะฮะ อ่าก่อนอื่นถ้าเราได้มางี้เราก็จะไปหาซื้อ นี่ครับอันนี้เป็นตัวรีเลย์ นะครับไว้สำหรับ อ่าสตาร์ท คอมเพรสเซอร์อันนี้เป็นอะไร overload นะฮะ สำหรับตัด เวลาเขาร้อนอุณหภูมิร้อนมากนะฮะเขาจะตัด ครับ ครับ ก่อนที่เราจะไปต่อกันเราก็มารู้จักกับอุปกรณ์ ที่จะประกอบ เพื่อจะให้คอมเพรสเซอร์นะฮะทำงานได้มีอะไรบ้างนะครับอ่า นี่ก็หนึ่งนะเป็นรีเลย์นะครับเป็นรีเลย์ สำหรับช่วยสตาร์ทนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ สองเนี่ย overload นะครับ ใช้ใช้สำหรับตัดเวลาอ่าคอมเพรสเซอร์เขาทำงานหนักนะฮะร้อนอุณหภูมิร้อนเกินไปนะครับเขาจะตัดตัวเขาเองนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คอมเพรสเซอร์ไหม้นะครับ อ่าเราก็จะมาตรวจเช็คนะครับ เราก็จะมาทำการ วัดดูนะฮะว่า overload เขาทำหน้าที่ยังไงนะฮะ ครับนี่เป็นตัว overload นะครับ overload นะใน ในสภาวะปกตินะครับ เขาต้องต่อถึงกันนะฮะ ฮะ ถ้าเขา ถ้าไม่ดังแสดงว่าเขา เขาเสียนะครับเขาจะมา overload ที่ใช้ได้นะ วัดแล้วต้องขึ้นครับ ครับ เมื่อถ้าเขาทำงานเขาจะจากออกนะ เขาทำงานเขาจะจากออกเขาจะวัดไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าในภาวะปกติที่ เรายังไม่ได้ใช้ใช้งานหรือร้อนยังจัด ก็ต้องขึ้นฮะ สองนี่นะ รีเลย์ รีเลย์นะครับเราจะมีใช้อยู่ สามขานะครับ ขาแรกก็คือขาหนึ่งนะ ขาหนึ่ง ครับ ขา S แล้วก็ขา M นะครับ ขาหนึ่ง ภาวะปกตินะครับ ขาหนึ่ง กับขา M ต่อถึงกันนะ ขา S ขา S จะไม่ถึงนะฮะ ขาหนึ่งนะครับขา M ต่อถึงกัน ขา S จะไม่ถึง ถ้าเราจับหงาย ปึ๊บ ขา S กับขาหนึ่งก็จะถึงกันนี่คือภาวะเขาทำงานฮะ ถ้าเราคว่ำ จับหงาย ถึงคว่ำ ไม่ถึง หงายถึงนี่คือหลักหลักการทำงานนะฮะและก็เป็นการวัดโอว่ารีเลย์ใช้งานได้หรือเปล่าแต่ถ้าเราหงายอย่างนี้ ดัง คว่ำดัง แสดงว่าเสียนะครับใช้ไม่งานไม่ได้ฮะ แสดงเขาไม่จากนะครับ เพราะว่ารีเลย์ตัวนี้ต้องสตาร์ทแล้วเขาต้องจากนะฮะพอเขาสตาร์ทแล้วก็จะดูดแล้วเขาต้องจากออกนะ โอเค นี่คือรีเลย์นะฮะ ครับหลังจากที่เรา ทราบอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการต่อคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับ อ่าขั้นตอนต่อมาเราก็ต้อง มาหาขั้วก่อนนะครับ ว่าคอมเพรสเซอร์ขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะฮะปกติคอมเพรสเซอร์เขาจะมีอยู่สามขั้ว อ่าแต่เขาจะไม่บอกนะครับว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหนก็คือหนึ่งเขาจะมีขั้ว common นะครับ ขั้วสตาร์ทแล้วก็ขั้ว run นะครับ อันนี้เราไม่รู้ว่าขั้วไหนคือ common start หรือ run เราจะมีวิธีการยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกคร่าวๆนะครับง่ายๆนะครับ อ่าก่อนอื่นแล้วก็ดูตามรูปเลยครับแล้วเราก็กำหนดจุดขึ้นมาครับ กำหนดจุดยังไงครับกำหนดจุดอย่างนี้นี่นะ หนึ่งเราให้ตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับ และตัวนี้เป็นขั้วที่สอง และขั้วนี้เป็นขั้วที่สามนะครับ เราจะใช้มิเตอร์นะครับวัด วัดระหว่าง หนึ่งกับสอง แล้วก็จดค่านะฮะหนึ่งกับสองแล้วเราก็จดจดค่าไว้ แล้วก็หนึ่งกับสามแล้วก็จดค่าไว้ อ่าสองกับสามแล้วก็จดค่าไว้นะครับอ่า อ่า ค่าจะบอกอะไรนะครับ ขั้ว C จะมีค่าโอห์มนะครับมากที่สุดนะครับ C ก็คือ common นะครับเขาจะมีค่าโอห์มมากที่สุด อ่าขั้ว S จะมีค่าโอห์มมากกว่า ขั้ว R เสมอนะครับ แล้วขั้ว R จะมีค่าโอห์มน้อยที่สุดนะครับ อันนี้เราจะมาวัดแล้วเราจะมาหากัน ว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับ อันนะฮะง่ายๆนะครับเราจะวัด ขั้วหนึ่งสองก่อนนะครับ แล้วดูไปพร้อมกันแล้วเราจะจดบันทึกนะครับ ฮะ หนึ่งกับสองนะครับ แปดสิบสองจุดเก้านะครับหนึ่งสอง อยู่แปดสิบสอง จุดเก้านะครับ เราก็จะบันทึกลงตรงนี้นะฮะ แปด แปดสิบสองนะฮะจุดเก้านะครับ เราบันทึกไว้ก่อนนะครับ แล้วมาวัด หนึ่งสามหนึ่งสามได้เท่าไหร่ ยี่สิบสามจุดหกนะครับ หนึ่งสามแล้วก็บันทึกลงไปเลยนะฮะ ยี่สิบสาม จุดหก นี่เราก็ได้แล้วคร่าวๆนะฮะ แล้วคราวนี้ สองกับสามนะครับ สองกับสาม ร้อยหกจุดสี่ ร้อยหกจุดสี่ นะ ร้อยหกจุดสี่ อ่า เพื่อนๆพอจะทราบแล้วฮะว่า ขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับหนึ่งกับสองได้ที่เท่าไหร่ครับ แปดสิบสองนะฮะ แปดสิบสองจุดเก้านะครับ หนึ่งกับสาม ได้ที่ยี่สิบสามนะครับ จุดหกอ่า สองสามได้ที่ หนึ่งร้อยหกจุดสี่ นะครับสองสามดูลักษณะนะครับสองสามก็คือสองขั้วนี้นะฮะ รวมกัน กับสองขั้วรวมกันจะได้ที่ หนึ่งร้อยหกจุดสี่ แสดงว่าแสดงว่าอะไรครับ อ่าขั้วสอง หนึ่งสอง กับหนึ่งสาม อันไหนมากกว่าครับ หนึ่งสองมากกว่า ก็ด้านนี้จะเป็น S นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น R พอสองขั้วรวมกันนะฮะ ได้หนึ่งร้อยหก หนึ่งก็จะเป็น common นี่ฮะหลักการง่ายๆในการหานะฮะถ้าใครเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ อ่าส่วนหาคอมเพรสเซอร์เนี่ยพวกคอมเพรสเซอร์จะไม่ยากเลยนะฮะและก็เป็นการตรวจเช็คคอมที่เรา อ่าซื้อมาด้วยว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อ่า พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเรามาดู วิธีการต่อ ต่อยังไง อ่า อ่าภาพต่อไปครับเราจะต่ออุปกรณ์อุปกรณ์ที่เราต่อก็จะมี นะ overload นะครับ แล้วก็ รีเลย์นะครับ ลักษณะการต่อนะครับ อันนี้จะเป็น overload นะครับนี่จะเป็นรีเลย์รีเลย์จะเป็นสามขา ไล่เข้าไปที่ overload นะครับ จาก overload เข้าไปที่ขั้ว common N ต่อเข้าไปที่ขาหนึ่งของรีเลย์ ครับ แล้วขา M ของรีเลย์เข้า ขั้ว R ขา S ของรีเลย์เข้า ขั้ว S ของคอมนะครับ อ่าลักษณะการทำงานเวลาเราจ่ายไฟไปปุ๊บนะครับ ตัวนี้จะโดนดูด เพื่อให้ต่อสตาร์ทนะพอสตาร์ทเสร็จ อ่าเขาจะจากออกนะครับเขาต้องจากออกนะถ้าไม่จากออกนี่คอม สตาร์ทไปแล้วไม่จาก คอมจะไหม้นะครับ อันนี้คือวงจรง่ายๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อจริงๆกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น overload นะครับ ไล่ไล่ต่อยังไงนะครับเรามาดูก่อนเราประกอบ overload เข้าไปก่อน ครับ overload ต่ออย่างนี้นะครับ สมมติว่านี่เป็น สายปลั๊กนะครับปลั๊กเราตีเป็นปลั๊กนะ ปลั๊ก เราจะต่อเข้าล่ะ ต่อเข้า common ใช่ไหมฮะต่อเข้า common แต่เรา ต้องต่อผ่าน overload เพื่อให้ overload เขาตัดครับ แล้วก็ต่อ overload เข้าไปในที่ common ปั๊บอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอาลายเข้าที่ไป overload นี่เขาจะต่อถึงกันนะฮะ พอเขาจะถึงกัน นะครับ เนี่ยฮะ เขาจะต่อถึงกัน อ่าก็เหมือนกับลายนี่เป็นลายนะ สีดำเป็นลายเข้าไป ที่ common นะครับ ต่อมา นี่เป็น รีเลย์ที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้ขาหนึ่ง นี่เป็น neutral นะครับสีเทา แล้วเขาเอา สีเทา neutral เข้าขาหนึ่ง ขาหนึ่งกับขา M จากการที่เราวัดครั้งแรกนะฮะ อ่าเขาจะต่อถึงกันนะ เราเข้าคลิกกด ก็นี่เลยง่ายๆเอา S ขา S เข้า S ขา M เข้า R นะครับ neutral เข้าขาหนึ่งแล้วก็เสียบเข้าไปเลย ง่ายๆนะครับไม่มีอะไร ซับซ้อน ปึ๊บ ดันเข้าไป ปึ๊บ ดันแน่นแน่นนะ นี่คือเสร็จแล้วฮะ เสร็จแล้ว ง่ายๆนะครับ ถ้าใครรู้หลักการนะครับรู้จัก วิธีหาหาขั้วขั้วไหนเป็นขั้วไหน ก็ง่ายๆนะครับ นี่ โอเค พอเสร็จแล้ว แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ พอหลังจาก ที่เราต่อ คอมเพรสเซอร์เสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะมาดูด้าน pressure switch นะฮะ เป็นตัวควบคุม การตัดต่อของลมนะครับ ถ้าเราใช้กับถังลมนะฮะแต่ถ้าเราเอา คอมเพรสเซอร์อัดตรงเลยเราก็ต้อง ไม่ไม่มีตัวนี้นะฮะไม่มี pressure เราก็จะเป็นปลั๊กอย่างนี้นะฮะ ต่อเข้าไปที่คอมเพรสเซอร์เลยแต่นี้เราจะ ต่อปลั๊กเข้ากับ pressure switch นะครับ pressure switch ก็จะมี สองด้านนะครับ สองด้าน สองด้านนี้จะต่อถึงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู จะหาที่วาง นี่ก่อน เอาไว้นี่ก็แล้วกัน นะฮะ สองด้านของ pressure switch นี่เป็นปกตินะครับ เขาจะต่อถึงกัน ทั้งล่างทั้งบนครับ ก็เป็นสวิตช์ตัวหนึ่งนะฮะ อ่า ถ้าเขาตัด นะฮะ จะไม่ดังถ้าต่อนะครับ อ่าก็เหมือนเป็นสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ อ่าต่อยังไงอันนี้ง่ายมากครับ อ่า ด้านขวามือนะครับเราจะต่อเข้าปลั๊กนะครับ เข้าสอง เข้าล่างบนเลยนะฮะ ลายเข้าบน นะฮะ neutral เข้าข้างล่าง และอีกฝั่งหนึ่งที่มาจากคอมเพรสเซอร์นะฮะ สีน้ำตาลครับ ลาย เขาเข้าข้างบน นะครับ N เข้าข้างล่าง หรือ จะเอาปลั๊กเข้าด้านนี้ก็ได้นะครับหรือออกด้านนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับเหมือนกันนะครับใช้งานได้เหมือนกัน อ่าไม่ไม่ได้ fix อะไรนะฮะเพราะมันต่อถึงกันทั้งหมดเวลาตัดมันก็ตัดพร้อมกันทั้งหมดนะ นี่คือง่ายๆนะฮะ หลังจากเราต่อปุ๊บเสียบปลั๊กเข้าไปปั๊บไฟก็จะวิ่ง วิ่งผ่านจากด้านนี้มาด้านนี้นะครับ แล้วก็ผ่านไปเข้าที่ นี่นะ ตัว คอมเพรสเซอร์ของเรา นะครับ เข้าไปที่ overload นะครับ overload เข้า common อ่า neutral ก็จะเข้า ที่ขาหนึ่ง นะครับ ผ่านเข้าขา M ส่วน ขา M แล้วก็เข้าไปที่ขั้ว R นะครับ ส่วน ขา S ต่อเข้า cold start นะครับ พอเสียบปลั๊กรีเลย์ตัวนี้ก็ทำงาน สั่งให้คอมพิวเตอร์ สตาร์ทสตาร์ทแล้วก็จ่ายออกนะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรา จะลองมา test ใช้งานกัน นะครับ ว่าเขาจะทำงานหรือเปล่านะครับ ใน เสียไปนะครับคอมเพรสเซอร์ทำงาน ปกตินะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงเขาจะเบานิดนึงนะครับแต่ตอนนี้เขาทำงานอยู่นะ ถ้าเราตัด pressure switch ออกเขาก็จะหยุดนะ อย่างนี้นะฮะ แล้วปล่อยเขาก็จะต่อ นะครับ อ่าพอลมเต็มถังเขาจะตัด ก็จะหยุดนะครับ นี่คือหลักการต่อง่ายๆนะครับลองเอาไป อ่าทำดูนะครับก็ ทำคลิปง่ายๆครับ บ้านเราครับเข้าใจง่ายๆไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับถ้าอย่างไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับถ้ามีอะไร อ่า ที่น่าสนใจนะครับผมก็จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ อ่าส่วนคลิปนี้ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ